ใจเย็นนะ เดี๋ยวพี่ไปอยู่ด้วย พี่มีอะไรตัดไหม ผมตัดข้าวไป
คุณผู้ชมนี่เป็นคลิปวิดีโอที่ตำรวจสายตรวจสภ.เมืองพัทยาเขาปีนระเบียงจากห้องพักบนชั้น สี่ ของคอนโดแห่งหนึ่ง ย่านซอยพระตำหนัก สี่ พัทยาใต้ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ปีนออกมาเนี่ยเพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงวัย เจ็ด ขวบ ที่ไปยืนร้องไห้เกาะราวระเบียงอยู่เพียงลำพัง ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะสามารถช่วยเหลือเด็กได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางเสียงชื่นชมจากประชาชนที่เขารอลุ้นอยู่ด้านล่างเพราะมองขึ้นมาปรากฏว่าเด็ก เจ็ด ขวบยืนอยู่เพียงลำพังแล้วก็ไปเกาะระเบียงของคอนโด เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องปีนข้ามไปไปช่วยเหลือเด็กไว้ได้ทันนะครับ ทีนี้จากการสอบถามเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวเนี่ยพยายามจะปีนไปอยู่กับห้องข้างๆ
ต่อผู้ปกครองผมติดต่อค้นในระบบแล้วติดต่อไปทางฝ่ายพ่อแต่ฝ่ายพ่อเลิกรากันไปแล้วประมาณห้าปี
เพราะเด็กเจ็ดขวบเขาตื่นขึ้นมาแล้วปรากฏว่า ไม่เจอแม่ของตัวเองอยู่แล้วก็เลยตกใจแม่ไปอยู่ไหน
ก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไง
เด็กก็เลยปีนออกมาที่ระเบียงเพราะจะปีนไปอยู่ห้อง
เพราะ พยายามจะค้นไปในระบบของฝ่ายแม่แต่มันไม่มีของฝ่ายแม่ติดต่อไม่ได้
ข้างๆอีกทีหนึ่ง มีข้อมูลจากสิบตำรวจตรีวิทูลธรรมชาติสายตรวจที่เข้าไปช่วยเหลือก็เปิดเผยบอกว่าหลังได้รับแจ้งก็เลยรีบขึ้นไปยังห้องข้างเคียงแล้วก็เลยไปพูดคุยกับเด็กเพื่อให้เด็กเนี่ยรู้สึกคลายกังวลมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นและเห็นว่าเด็กเนี่ยยืนอยู่บนเก้าอี้เสี่ยงที่จะพลัดตกลงมาก็เลยปีนเข้าไปช่วยเหลือเด็กไว้ได้ทันนะครับ
เด็กรู้สึก ตกใจครับตกใจว่าตื่นมา ต้องการเหมือนจะต้องการว่าให้มาอยู่ด้วยประมาณเนี้ยน้องอยู่ว่าอยู่คนเดียว พอผมขึ้นไปปั๊บ เห็นน้องก็เลยบอกน้องว่า เดี๋ยวพี่ข้ามไปอยู่ด้วยไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว อืม ประมาณนี้ครับผม พอข้ามไปปั๊บ น้องก็ ปกติดี ยิ้มร่าเริงคุยปกติ เดี๋ยวเบื้องต้นแล้วไม่ใช่เด็กจะกระโดดตึกอะครับเด็กมันตกใจว่าตื่นมาแล้วไม่เจอแม่ตัวเอง พอน้องบอกว่าทุกตีหนึ่งแม่จะกลับมาแต่วันนี้ไม่เจอแม่ก็เลยร้องไห้
คือเหมือนเด็กไปดูเหมือนไปดูหาแม่ถูกไหม
ใช่ครับเหมือนตื่นมาปกติต้องเจอแม่แล้วตื่นมาไม่เจอแม่
คือเด็กเจ็ดขวบเนี่ยจำเวลาได้แม่นเลยบอกว่าตื่นมาประมาณสักหนึ่งนาฬิกาตีหนึ่งเนี่ยต้องเจอแม่แล้วไงทีนี้ปรากฏว่าตื่นมาไม่เจอแม่ตกใจ
ค่ะ
น้องก็เลยปีนออกมาที่ระเบียงกะว่าจะไปอยู่ห้องข้างๆโชคดีนะมีคนมาเห็นไว้ก่อนเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจไปช่วยเหลือไว้ได้ปรากฏว่าก็ได้รับความชื่นชมทั้งจากคนที่รอลุ้นเหตุการณ์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากในโลกออนไลน์ด้วยเรื่องนี้พันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาบอกว่าจะมีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติตามโครงการทำดีมีรางวัลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้กับตำรวจที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กไว้ด้วยครับ